ได้ Windows มาใหม่ จะติดตั้ง Microsoft Office ยังไง สวัสดีครับ ผมอาจารย์ชูความรู้แบ่งปัน เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาติดตั้งตัว Microsoft Office 365 กันนะครับ นะตัว Computer เครื่องนี้เนี่ยมีการล็อกอิน นะตั้งแต่ตอนที่ซื้อตัว Windows มาใหม่เรียบร้อยนะครับนั้นวิธีการก็คือเราก็คือแค่เข้าไปที่ตัว Start นะครับแล้วก็ไปที่ตัว Setting นะ พอ Setting เนี่ยเราเห็นตัว Office 365 อยู่นะครับนั้นเราก็ดับเบิลคลิกที่ตัว Office 365 เขาก็จะพาไปที่ตัวเว็บไซต์ของตัว Office 365 นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่เข้าทางนี้เนี่ยเราสามารถพิมพ์คำว่า office.com นะก็จะวิ่งเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เหมือนกันนะครับ นั้นตัวนี้เนี่ยเขามีการล็อกอินด้วย user อยู่แล้วนะครับที่มีสิทธิ์ในการติดตั้งตัว Microsoft Office นะนั้นเราก็ คลิกไปที่ตัว Install Premium Microsoft 365 Application นะครับ นั้นพอเราคลิกที่ตัว Download and Install นะครับเราสามารถใช้ค่า default ที่เขาตั้งมาให้ได้เลยนะครับ ตัวเมนูข้างในนะครับก็คือเป็นภาษาที่เราต้องการจะติดตั้งนะนั้นตัวนี้เนี่ยก็ใช้เป็นตัวภาษาอังกฤษนะครับตัวเวอร์ชันที่เราจะติดตั้งก็สามารถใช้ตัว Windows Default ตัว Microsoft 365 Default ได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดเราต้องการจะล็อกว่าเราจะเอาเฉพาะตัว 64 บิตหรือ 32 บิตก็ตั้งค่าเข้าไป นะหรือจะเลือกเป็น Offline Install นะฮะตัวนี้คือเป็นการดาวน์โหลดโปรแกรมมาก่อนแล้วติดตั้งอีกทีหนึ่งเราก็สามารถทำได้นะครับ นั้นเราจะติดตั้งแบบออนไลน์เลยเพื่อความสะดวกนะครับไม่ต้องมาดาวน์โหลดโปรแกรมมาเก็บไว้ในเครื่องนะครับแล้วก็ติดตั้งเป็นค่า default ที่เขาแนะนำมาให้นะครับนั้นก็กด install นะพอกด install เนี่ย เขาก็ทำการ ให้เราทำการเปิดโปรแกรมนะ Office Setup นะมานะครับนั้นเราก็ทำการ กด Open นะพอกด Open เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะบอกว่าเราต้องการจะ เปลี่ยนเครื่องใช่หรือไม่นะครับเพราะ Microsoft Office ตัวนี้เขาเคยติดตั้งกับเครื่องอื่นๆมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับนั้นเราก็ตอบ yes ใช่ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยตัวโปรแกรมนะก็จะทำการดาวน์โหลด นะเพื่อทำการติดตั้งอีกทีหนึ่ง นะครับ นั้นตอนนี้จะอยู่ในขั้นตอนในการดาวน์โหลดนั้นเขาก็กำลังดาวน์โหลดอยู่นั้นรอสักครู่นะครับ ตอนนี้ตัว Microsoft Office นะครับ ก็ ดาวน์โหลดเข้ามาติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับนั้นเราก็กดโค้ดได้เลย นะครับ นั้นก็ขอเน้นย้ำเพิ่มเติมนะครับตัวโปรแกรมนะครับแนะนำให้ใช้ของแท้นะครับตัว license แท้จะใช้งานได้ดีกว่านะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Microsoft Office 365 เป็น Home นะครับสามารถติดตั้งตัวได้ทั้งหมด5 device นะครับก็คือ5อุปกรณ์นะครับ นั้นเวลาเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยสิ่งที่เราได้เพิ่มเติมมาคือตัว OneDrive 1 Play นะครับ แล้วก็ได้ตัว Microsoft ตัว Defender คือตัว Antivirus มาให้ด้วยนะครับพร้อมกับได้ตัว Outlook มาให้นะครับในการใช้งานนะครับนั้นก็แนะนำให้ใช้ของแท้ดีกว่าครับ เดี๋ยวรอบหน้าคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งตัว Antivirus ของ Microsoft กันนะครับ โอเคนั้นตอนนี้กลับมาดูที่ตัวโปรแกรมที่เราติดตั้งนะครับ ก็คือกดที่ปุ่ม Start นะครับตัว Application นะครับหรือจะเอาที่ตัว shortcut ตรงนี้เลยก็ได้นะครับในตัว shortcut เนี่ยมี Word มี Excel นะมี PowerPoint นะฮะติดตั้งมาให้แล้วนะครับนั้นเราลองเปิดโปรแกรมดูนะครับก็คือเปิดตัว Excel ขึ้นมาดูก่อน พอเปิดตัว Excel ขึ้นมานะครับก็เราก็สามารถดับเบิลคลิกเปิด ตัว Excel ขึ้นมาแถมตัวนี้ก็คือสามารถใช้งานได้นะครับไม่มีปัญหาไม่ติดปัญหาเรื่องอะไรนะครับมีตัว License บอกนะพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ หรือเราจะเลือกโปรแกรม Microsoft Word นะครับตัว Word ขึ้นมาเพื่อพิมพ์งานต่างๆนะครับ ก็เปิดขึ้นมานะก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขามีกำหนดให้เลือกตัวอัปเดตธีมนะว่าเราใช้เป็นตัวไหนนะในการใช้งานนะ จะเป็นตัว Dark เป็นตัว Black เป็นตัว White แล้วแต่เราเลือกนะครับ โอเคผมขอเลือกเป็นตัวสีขาวแล้วกันตัว White เพราะสีอื่นๆเนี่ยดูแล้วมันมืดๆนะ สีขาวดูน่าใช้กว่านะครับ นั้นตัว Microsoft Office นะครับขั้นตอนในการติดตั้งก็มีแค่นี้นะครับ นั้นขอจบการติดตั้งไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ